อ่า เจ้ามือแปดแต้ม โอ้โห เล่นง่ายมากเลย
หากท่านกำลังมองหาเว็บพนันออนไลน์ที่เล่นจริง แจกจริง รวยจริง เราขอแนะนำยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดแปด เว็บแทงบอลและพนันออนไลน์ที่ครบวงจรที่สุด เปิดให้บริการแทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจด้วยระบบฝากถอนอัตโนมัติ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปด เอ็กซ์ ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดแปด เว็บการพนันที่ดีที่สุดในโลก
คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่อนุญาตให้เด็กน้อยที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี รับชมนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องปันตัง และมาอยู่กับผมเฮียบอสแรมโบ้ครับ วันนี้เราจะมาเล่นบาคาร่ากัน บอกตามตรงเลยนะ แอดแอดไม่เคยเล่นเลย เรามาลองครั้งแรกกันเถอะ อันนี้เขาเรียกว่าการเลือกห้องใช่ไหมท่านผู้ชม เออเรามาเล่นห้องไหนดีอะ โอ้โหมีแต่สาวๆน่ารักเลยอะ เอานี้แล้วกันอีเบต อืม ใช่ไหม อ่า รอโหลดสักครู่รอโหลดสักครู่ โอเคครับ วันนี้เราจะโชคดีกันไหมเอ่ย อะไรเขาเรียกห้องใช่ไหม มาดูหน้ากระดาน อันไหนดีอะ อันไหนดีล่ะ อันนี้ก็ได้ เราเลือกเบสทีละสิบบาทดีกว่า เอ้ยยี่สิบบาทยี่สิบบาท อืม ตอนนี้น่าจะออก ตอนนี้ที่ อ๋อ ไอ้มันตัดออกได้ใช่ไหม เราเริ่มใหม่เลย นั่นน่ะดิ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ เอ่อ มาดูหน้ากระดานกันเถอะ อื้อฮือ น้ำเงิน แดง น้ำเงิน เอาแดงดีกว่า แดง ยี่สิบบาท จัดไป เฮ้ย มันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยทุกคน เปอร์เซ็นต์ ออกอะไรอะ ออกอะไรอะ อ่า เจ้ามือแปดแต้ม โอ้โห เล่นง่ายมากเลย มา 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 รอบใหม่แล้ว ภาพ ภาพในเกมนี้มันออกกระตุกกระตุกหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร เอ่อ เมื่อกี้ออก นี่ มัน คาดว่าน่าจะออกแดงอีกรอบนะ อ่ะ ลองดู ลองดู ผมมือใหม่ไง ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ดูซิ จะได้อีกหรือเปล่า เอา เสียเฉย เอาใหม่ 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 วันนี้เรากลับมากับงบ หนึ่งร้อย บาท ดูซิ วันนี้เราจะได้ตังค์กลับไปทั้งหมดกี่บาทกัน เอ่อ เมื่อกี้ออกน้ำเงิน น้ำเงินเหรอ เอ้ย อ่ะ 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 น้ำเงิน เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบวางไม่ทัน ลุ้น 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 อืม อื้อหือ สวย เอ้า บอด <laughs> บอดเฉย อย่าลืมนะครับ ใครอยากเล่น ใครอยากโดน แอด ยูฟ่าเบ็ด หนึ่งหกแปด เอ็กซ์ แอดมาเลย มีเกมมากมาย อย่าลืมนะครับ อ่า ตามใหม่แล้ว ตามใหม่แล้ว มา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  เอาไหนดีอะ เมื่อกี้ออกแดงอะ เอา สิบวิแล้ว สิบวิแล้ว <laughs> เอ่อ อ่า เจ้ามือ ยี่สิบบาท มา วิ หนึ่งวิ สองวินาทีสุดท้าย ดูซิ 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 เฮ้ย โอ้โห หนึ่งแต้มอะ ลุ้น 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 สวย เก้าแต้ม เฮ้ ผมว่ารอบนี้แดง ผมว่ารอบนี้แดงเหมือนเดิม เอ่อ แดง อะ แดง ยังไงก็แดง เล่นง่ายมากเลยอะ ดูสิ แค่วาง วางแล้วก็ได้เงินอะ เปิดไพ่ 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 เอ้ย สวย นี่ เฮ้ย เล่นง่ายมาก เล่นง่ายมาก มา มา รอบใหม่ รอบใหม่แล้ว รอบใหม่แล้ว เฮ้ย มันดูมันเคยออกแดงสูงสุดเยอะมากเลย มารอบนี้แดงต่อ แดง แดง ยังไงแดง ลุ้น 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 เปิดไพ่ เปิดไพ่ เฮ้ย หกแต้มเท่ากันอะ เสมอ เอ้า เฮ้ย ทุกคน เน็ตหลุด เอ้ย กำลัง อื้อหือ กำลังมันเลยอะ อะไรวะ เน็ตหลุดเฉย เอ่อ ใครอยากเล่น ใครอยากโดนอย่าลืมนะครับ ยูฟ่าเบท หนึ่งหกแปด เอ็กซ์ แล้วก็ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย โอเค สวัสดีครับ เฮ้ย เซ็งเลย เออ